ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจาก ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ หรือคนทั่วไปในยุคปัจจุบันก็จะเรียกกันว่าอาจารย์บ้วนอาจารย์บ้วนนะฮะแต่ผมเป็นอาจารย์ตัวจริงนะผมเคยเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยมาก่อน นะฮะเพราะฉะนั้นผมไม่ใช่อาจารย์ที่ใครๆมาเรียกเป็นอาจารย์เฉยๆไม่ใช่ นะฮะ ผมเคยผ่านชีวิตราชการในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มานะครับ เกษียณอายุมาแล้วก็ยังอยากจะทำงานต่อไป และเวลานี้ เราคุยกันในช่วงเดือนตุลาคม เดือนตุลาคมนี่นะครับ มีวันสำคัญมากมายจริงๆนะฮะอย่างเมื่อวาน นะฮะวันปิยมหาราช วันนี้วันที่ 24 ตุลาคม หลายคนลืมไปแล้วครับ ว่าวันนี้มีความสำคัญอย่างไร ท่านผู้ฟังครับ วันนี้ผมมาฟื้น ความจำให้ท่านสักหน่อย นะ วันนี้ 24 ตุลาคม เป็นวันสหประชาชาติ นะอ๋อหลายคนบอกเหรอโอ้เคยได้ยินสมัยก่อนตอนเรียนหนังสือต้องท่อง นะว่า24ตุลาคมเป็นวันสหประชาชาติและถ้าผมจำไม่ผิด รู้สึกจะเคยเป็นวันหยุดด้วยซ้ำ แต่ช่วงหลังเนี่ยรู้สึกจะไม่ใช่วันหยุด นะฮะ สหประชาชาติคือชาติต่างๆ สหก็มารวมกัน คือประชาชาติประชาชนทั่วโลก มารวมกันเป็นองค์กร ที่เรียกว่าสหประชาชาติแล้วก็มีมนตรีความมั่นคงมีหน่วยงานอะไรต่ออะไรต่างๆที่ทำงานในระดับโลก หน่วยงานนี้เกิดขึ้น หลังสงครามโลก นะฮะเราก็บอกว่าต้องก่อตั้ง องค์การสหประชาชาติซึ่งวันนี้ หลายคนก็อาจจะนึกว่า บทบาทของ สหประชาชาตินั้น ลดน้อยถอยลง ความจริงไม่ครับ ความจริงเนี่ย ถ้าเราไม่มีสหประชาชาตินะ พี่น้อง ประชากรชาวโลก จะลำบากกว่านี้ จะลำบากกว่านี้ครับ จริงอยู่ในยุคปัจจุบัน มหาอำนาจอาจจะ เรียกว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน และก็ก่อสงคราม นะฮะด้วยการแข่งขันกันในเชิงอาวุธ นะแม้ว่าจะยังหยุดยั้งสงครามไม่ได้แต่เขาก็พยายาม นะ พยายามในการที่จะมีอะไรให้มาคุยกันที่สหประชาชาติและก็มีหน่วยงานมากมาย ของสหประชาชาติ นะฮะยูเนสโกนะฮะ FAO แล้วก็ อะไรอะไรอีกหลายอย่างที่ทำหน้าที่ เพื่อประชากรชาวโลก ในวันนี้ หรือแม้แต่ กองกำลัง รักษาความสงบของสหประชาชาติ เอาละผมคงจะไม่มาเลคเชอร์หรือมาบรรยายว่า สหประชาชาติคืออะไรและอะไรยังไงไม่ใช่ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงสหประชาชาติก็คือ องค์กร ระดับโลกครับ เพราะฉะนั้น วันนี้จึงเป็นวันที่เตือนให้เรา คนไทย นะ จะคิด จะทำอะไร จะดำเนินชีวิต เราไม่สามารถที่จะคิดอ่านดำเนินชีวิตภายใต้กรอบแคบๆอีกต่อไป เราต้องมองโลกให้กว้าง อย่างประเทศเรา เป็นประเทศ ในอดีตเราบอกการเกษตรเป็นลำดับหนึ่ง เดี๋ยวนี้เราลดเรื่องการเกษตรมาเป็นลำดับสอง การท่องเที่ยวมาเป็นลำดับหนึ่ง ถ้าเราจะมองว่าประเทศไทย เราจะมีบทบาทอะไร เพื่อนผมเป็นนายทหารใหญ่ นะครับ เวลาคุยกับผมเนี่ยเขาก็มักจะพูดถึงคำว่า ประเทศไทยจะเป็นครัวโลก นะครัวโลก นะเป็นครัวของโลกจริงไหมจริงครับ วันนี้ประเทศเรานั้น ผลิตอาหาร แล้วก็ไปเลี้ยงประกอบประชากรชาวโลกที่อาศัยอยู่ ในเขตภูมิภาคที่ กันดาร แห้งแล้ง พี่น้องทางแอฟริกา หลายประเทศหนาวจัด มีแต่หิมะปกคลุมเต็มไปหมด ปลูกอะไรไม่ได้ คราวหนึ่งทิดบ้วนบางประมา ไป ต่างประเทศ ประเทศแรกที่ไปเนี่ยคือฮาวาย ไปแล้วก็ไปเห็นหิมะ คนอื่นเขาเห็นหิมะเขาตื่นเต้นเพราะเขาไม่เคยเห็นเขาดีใจ <laughs> ผมเนี่ยนึกถึงบ้านเราเลยโอ้โหโชคดี บ้านเราไม่มีหิมะตก นะเพราะอะไรเพราะถ้าหิมะตกมันหนาวจัดเย็นจัด มันปลูกอะไรไม่ได้มันดำรงชีวิตไม่อยู่แต่บ้านเราไปดูครับ แมกไม้เขียวชอุ่ม นะมีฟ้ามีฝน นะครับก็น้ำท่วมบ้างฝนแรงบ้าง แรงบ้านเรายังไงก็ไม่เท่ากับแรงที่อื่น ทีนี้ การที่เราต้องคิดให้ไกลเนี่ยว่าเราจะเป็นครัวโลก เราต้องมองอะไรครับ ระบบการเกษตรที่เราผลิตเนี่ย มาตรฐานสิ่งแรกเลยนะ ก็คือ เราจะผลิตอาหารขึ้นมาเพื่อการกินอยู่เองในประเทศ หรือจะเป็นการส่งขายไปต่างประเทศ นะเราก็ต้องคำนึงถึง มาตรฐานสินค้าปลอดภัย นะครับ พี่น้องครับ สินค้าปลอดภัย นะพอบอกสินค้าปลอดภัยทุกคนบอกอ๋อเกษตรอินทรีย์ไม่จริงนะ ไม่ใช่ สินค้าเกษตรอินทรีย์ก็อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้ ถ้าคุณทำไม่เป็นคุณทำไม่ถูก หรือคุณเพาะปลูกทั่วไปคุณจะใช้ปุ๋ยเคมีใช้สารเคมี ก็เป็นสินค้าปลอดภัยได้ นะครับเพราะฉะนั้นทิดบ้วนบางมากล้าโม้เลยว่า ผมเป็นคนปล่อยคำว่าทำเกษตรปลอดภัย นะ เพราะอะไรเพราะยุคนั้นเนี่ย เรื่องเกษตรอินทรีย์เกษตรเคมีกำลังถกเถียงกันใหญ่ ผมบอกทำเกษตรปลอดภัยคุณอยากทำแบบไหนทำ แต่ท้ายสุดต้องเกษตรปลอดภัย วันนี้ เนื่องในวันสหประชาชาติจึงมารณรงค์พี่น้อง เกษตรกรแฟนๆรายการ ว่าท่านคิดจะทำอะไร ท่านต้องปลอดภัย ย้ำอีกครั้งหนึ่ง คำว่าเกษตรปลอดภัย จะต้องมี3ปลอดภัย 1. ผลผลิตที่เราผลิตออกมานั้น จะต้อง ปลอดภัยรายละเอียดนั้นผมจะค่อยคุยให้ท่านฟังต่อไป ประการที่2ปลอดภัยสิ่งที่2คือ สิ่งแวดล้อม จะต้องปลอดภัย ไม่ใช่ทุนทำการเกษตรคุณได้ผลผลิตเยอะแยะ แต่สิ่งแวดล้อมหายนะหมด ป่าไม้ถูกทำลาย นะ มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยตกค้างในดินลงไปตามแหล่งน้ำอย่างนี้ไม่ได้ ปลอดภัยอย่างที่3คือ ผู้ปลูก ก็ต้องปลอดภัย อย่างวันนี้ คนในประเทศไทย ผู้ปลูกยังไม่ปลอดภัยนะ คำว่ายังไม่ปลอดภัยหมายความว่าไงหมายความว่าปลูกแล้วทำนาแล้ว ดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ มีแต่หนี้สินอย่างนี้ถือว่าไม่ปลอดภัย คำว่าปลอดภัยคือ สามารถคงความเป็นอาชีพเกษตรแล้วก็ดำรงชีวิตทำการเกษตรได้อย่างต่อเนื่องมีฐานะ อยู่ดีกินดี นะและ ก็ไม่ได้รับ พิษภัย หรือไม่ได้รับปัญหา จากการ ที่เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางการเกษตรนะมีดจอบเสียมหรือแม้แต่การใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช เราก็ยังคงปลอดภัยดีอยู่ นี่คือเกษตรปลอดภัย แต่ที่เราไปพูดว่า เกษตร อินทรีย์คือเกษตรปลอดภัยอะไรอย่าเหมารวมไม่ใช่ เกษตรปลอดภัยมันเหมือนร่มคันใหญ่ แต่ในซี่ร่มแต่ละซี่เนี่ย มันก็จะเป็นแล้วแต่คุณจะทำเกษตรเราเรียกว่าระบบไหน คุณจะทำระบบอินทรีย์คุณก็ไปเอาเงื่อนไขต่างๆมาบีบคั้นตัวเองไว้ ว่าจะทำผิดจากนี้ไม่ได้ หรือคุณจะทำเกษตร GAP หรือที่เรียกว่าเกษตรดีที่เหมาะสมเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าเกษตรที่ดี นะฮะ หรือคุณจะทำเกษตรปลอด พิษปลอดสารพิษ หรือคุณจะทำเกษตรปลอดภัยจากสารพิษ หรือคุณจะทำเกษตรธรรมชาติ นะฮะ หรือคุณจะทำเกษตรปล่อยตามธรรมชาติ มันมีตั้งหลายคำและแต่ละอย่างนั้นไม่เหมือนกันเลยไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกครับ นะฮะ สิ่งที่ถูกคือคุณจะทำระบบไหนก็ทำไปแต่สิ่งที่ได้มานั้นต้อง ปลอดภัยครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร